ไปตลาดกันจ้า ตลาดเนาะไปเที่ยวตลาดกัน สงสัยจะเป็นตลาดเช้าแน่ๆเลย เพราะว่าตอนเย็นไม่ ตลาดเสื้อผ้า มาเที่ยวตลาดกัน โอ้ตลาดเย็นไม่มี ตลาดก็จะมา ซื้อผัก ไปผัดกินสักหน่อย ไม่มีเลย สุดตลาดแล้วไม่มีเลย นี่มาสุดตลาดแล้วนะเนี่ย โอ้ยสุดแล้วจริง เงียบเลย เป็นตลาดเช้าค่ะเพื่อนๆ เตยหอมเหรอ เสื้อผ้าก็มีแต่สวยๆงามๆนะ สุดตลาดแล้วไม่มีเลย นี่มาสุดตลาดแล้วนะเนี่ย โอ้ยสุดแล้วจริง ตลาดเสื้อผ้า มาเที่ยวตลาดกัน โอ้ตลาดเย็นไม่มี กลับกล้องหน่อยนะคะกลับกล้องหน่อย เดินคนเดียวไม่มีอะไรเลย ก็จะมา ไปตลาดกันจ้า ตลาดเนาะไปเที่ยวตลาดกัน ไม่มีคนเลย นะจริงด้วย ตลาดสด ไม่มีคน แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ โอ้โหมะระนี่งามจังเลย มะระงามงาม นี่เตยหอมเหรอ โอ้โหมะระนี่งามจังเลย มะระงามงาม นี่เตยหอมเหรอตลาดเช้า อ่ะกลับดีกว่า เรากลับดีกว่า น่ะกลับกล้องหน่อยนะคะกลับกล้องหน่อย เดินคนเดียวไม่มีอะไรเลย ก็จะมา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีร้านค้าอะไรเหรอเนี่ย พาเพื่อนๆมาเดินตลาด เดินคนเดียวค่ะ เดินคนเดียวไม่ เตยหอมเหรอ ซื้อ ผักไปผัดสักหน่อยหนึ่ง กลับกล้องกลับกล้อง กล้อง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มาตลาดไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีใครมาขายอะไรเลย โล่งโจ้งเลย เที่ยวตลาดกัน ไปตลาดกันจ้า ตลาดเนาะ ไปเที่ยวตลาดกัน ไม่มีคนเลย น่ะ จริงด้วย ตลาดสด ไม่มีคน กลับกล้องหน่อยนะคะ กลับกล้องหน่อย เดินคนเดียวไม่มีอะไรเลย ว่าจะมาซื้อ ผักไปผัดสักหน่อยหนึ่ง กลับกล้องกลับกล้อง กล้อง ไม่มีคนเลยค่ะ ตลาดสด ไม่มีคนสักคนเลย แสดงว่าต้องเป็นกลับกล้องหน่อยนะคะ กลับกล้องหน่อย เดินคนเดียวไม่มีอะไรเลย ว่าจะมา ชมตลาด พาเพื่อนๆชมตลาดนะจ๊ะ เตยหอมเหรอ สุดตลาดแล้วไม่มีเลย นี่มาสุดตลาดแล้วนะเนี่ย โอ้ยสุดแล้วจริง สงสัยจะเป็นตลาดเช้าแน่ๆเลย เพราะว่าตอนเย็นไม่ พาเพื่อนๆมาเดินตลาด เดินคนเดียวค่ะ เดินคนเดียวไม่ เงียบเลย เป็นตลาดเช้าค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีร้านค้าอะไรเหรอเนี่ย ไปตลาดกันจ้า ตลาดเนาะไปเที่ยวตลาดกัน ซื้อ ผักไปผัดสักหน่อยหนึ่ง กลับกล้องกลับกล้อง กล้อง หรือว่ามีร้านค้าตอนเช้า ตอนเย็นไม่มีเหรอ เดินไปดู ตลาดเช้า เป็นตลาดเช้าแน่ๆเลย ผิดหวังแล้วจ้า มาตลาดเช้า เป็นตลาดเช้าแน่ๆเลย ผิดหวังแล้วจ้า มาตลาด ไม่มีคนเลยค่ะ ตลาดสด ไม่มีคนสักคนเลย แสดงว่าต้องเป็น ชมตลาด พาเพื่อนๆชมตลาดนะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีร้านค้าอะไรเหรอเนี่ย ตลาดเช้า อ่ะ กลับดีกว่า เรากลับดีกว่า น่ะตลาดเช้า อ่ะ กลับดีกว่า เรากลับดีกว่า น่ะ ของเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ตลาดเช้า อ่ะ กลับดีกว่า เรากลับดีกว่า น่ะ ไม่มีร้านค้าสักร้านเลย กลับดีกว่า มืดแล้วมืดแล้ว แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ตลาดเสื้อผ้า มาเที่ยวตลาดกัน โอ้ ตลาดเย็นไม่มี ตลาดก็จะมา ซื้อผัก ไปผัดกินสักหน่อย ไม่มีเลย แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สุดตลาดแล้วไม่มีเลย นี่มาสุดตลาดแล้วนะเนี่ย โอ้ยสุดแล้วจริง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ซื้อ ผักไปผัดสักหน่อยหนึ่ง กลับกล้องกลับกล้อง กล้อง แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มาตลาดไม่มีอะไรเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มาตลาดไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ซื้อ ผักไปผัดสักหน่อยหนึ่ง กลับกล้องกลับกล้อง กล้อง ไม่มีร้านค้าสักร้านเลย กลับดีกว่า มืดแล้วมืดแล้ว พาเพื่อนๆชมตลาดจ้ะ ชมตลาดกัน ไปตลาดกันจ้า ตลาดเนาะ ไปเที่ยวตลาดกัน แค่นี้ก่อนจ้า